ไฟข้างประตูนะ มองไม่เห็นนะอย่างนี้ นะ ไฟข้างประตูเห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่คือไฟข้างประตูนะ นี่คือไฟข้างประตู โอเค เราจะ เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า นะเดินหน้าหน่อยนะ เพื่อถอยหลังนะ โอเค ถอยหลังนะนี่นะ นะกระจกก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มมานะ อ่ะ อ่ะ นี่ โอเคไหม โอเค นะพอเราดับเครื่องนะเนี่ยพอเราดับเครื่อง ใส่เกียร์ว่างก่อน ปั๊บปิดแอร์ นี่พอเรา พอเราใส่เกียร์ว่างปุ๊บ เบรกมือขึ้นให้เลยอัตโนมัตินะฮะ แล้วเราก็ดับเครื่องได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับดับเครื่องแล้ว เบรกมือก็ใส่ให้อัตโนมัตินะฮะนี่นะฮะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ถ้าเราไม่ลงรถนะ เออไฟมันจะไม่ดับให้นะอ่าดับละโอเค อ่านี่ไง โอเค นี่ประตูนี่ประตูเปิดให้นี่เห็นไหม ประตูเปิดนะ อันนี้อาหารหมานะแล้วก็อาหารคนนะครับ โอเค อาหารหมาแล้วก็อาหารคนนะ ไป ไป นี่นะ โอเค อ่ะนี่ อ่ะกุญแจอยู่ไหนเอากุญแจในกระเป๋านะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะถึงบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับ อ่ะให้ดูนี่ก่อนให้ดูนี่ก่อน โอ้โห แอล อี ดี นะฮะโหโคตรสว่างนะครับนี่นะฮะ นี่นะ นี่ แอล อี ดี โคตรสว่างเลยนะครับ อืม